สวัสดีชาวโลกครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับ สวัสดีทุกๆคนเลย สวัสดีทุกท่าน เป็นชาติไหน เกิดจากที่ไหนก็คนเหมือนกันนะครับ เมื่อมาฟังผมแล้วก็สวัสดีครับ ดีใจด้วยครับ <laughs> วันนี้นะครับมาเปิดไพ่คนที่เกิดวันศุกร์ นะครับ 15 นะครับ 15 พฤศจิกายน 2567 นะครับ มันจะเป็นอย่างไรมาชมกันครับ นี่ใช้ไพ่ใหม่นะครับ ไพ่ใหม่อาจจะดู ผมว่าไพ่สำรับนี้ทำดีมาก ถึงแม้จะ Made in China แต่ก็ กระดาษดีนะครับ ลื่นดีครับ เนี่ยดูดิ ลื่นเนี่ย ลื่นถลายเลยอะ ลื่นสไลด์เลยครับ เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครับ นะครับ ฐานความเป็นไปหรือสิ่งที่มันจะเป็น วิธีเจอวิธีแก้ปัญหายังไงนะครับ ก็ นะครับ คุยกันนิดนึงนะครับ มีท่านผู้ชมนะครับ ที่ชม นะครับ เกิดในเนื้อตามใจในดวงชะตา <laughs> ก็อยากจะบอกว่าพี่ไม่ต้อง ไปน้อยเนื้อตามใจในโชคชะตาครับ เหมือนทำบุญคนไม่ขึ้นเงี้ย เหมือนไม่เคยมีโชคลาภเลยเหมือนชีวิตมีปัญหาติดขัดตลอดอย่างเงี้ย ถ้าเอาจริงๆมันก็เป็นกัน แทบทุกคนแหละครับ แค่เราจะรู้หรือไม่รู้ เราจะคิดตามหรือไม่คิดตาม ครับ โชควาสนามันก็เป็นเรื่องจริงครับ ต้นทุนที่คนเกิดมาไม่เท่ากัน ที่เท่ากันคือแก้ผ้ามาเนี่ยเท่ากันแน่ แต่ต้นทุนทางชีวิตต้นทุนหมายถึงคุณเกิดในท่ามกลาง ครอบครัวแบบไหนนะครับ บางคนเกิด ครอบครัวที่ ยากจนคนแค้นขูดฝาบ้านกินเนี่ย <laughs> บางคนที่เกิดมาก็รวยแล้วอะเกิดมารวยแล้วเกิดมารวยเลยเกิดมาสวยเลยเกิดมาหล่อเลยอะไรเงี้ยมันก็คือ บุญบารมีนะครับที่เขามีกันมาติดตัวมาเรามีบุญบารมีน้อยนะครับมันก็เหมือนว่า คะแนนชีวิตเราน้อยครับคะแนนชีวิตของเรานะครับ ถ้าคุณนับถือไทยพุทธคุณก็ทำบุญสวดมนต์ไหว้พระสร้างบารมีสร้างทานเอานะครับ และบุญมันก็ มากขึ้นมันมากขึ้นนะจะทำให้ชีวิตคุณดีนะครับคนส่วนใหญ่ที่ชีวิตไม่ดีขึ้นนะแล้วก็มีแต่จมแล้วก็มีแต่ผิดหวังมีแต่ผิดพลาดเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยมันเกิดจากการติดกรรมจากตัวเอง ติดกรรมตัวเองหมายถึงอะไรหมายถึงว่า ไม่เคารพตัวเองครับลบหลู่ตัวเองหรือว่าดูถูกตัวเอง ดูถูกว่าตัวเองไม่สามารถทำได้โดยทำให้สามารถรวยได้ไม่สามารถมีความสุขกับเขาได้หรอกชาติเนี้ยฉันไม่สามารถจะมีชีวิตที่เลิศหรูอะไรได้หรอกชีวิตเนี้ยเพราะฉันมัน จริงๆมันเป็นตามปากอะแหละแต่สิ่งที่คุณพูดอะที่ว่าทำไม่ได้ไม่สามารถทำได้ฉันไม่มีศักยภาพพอนั่นแหละครับว่าเรียกว่าการไม่เคารพตัวเองลบหลู่ตัวเองนะครับอย่าลืมนะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเราก็มีนะครับเทวดารักษาตัวเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีดวงจิตมีผีด้วยทั้งสองแบบเนี่ยผมจะบอกให้เลยนะครับที่เรียนธรรมะมาเนี่ย การช่วยเหลือที่ได้อานิสงส์มากที่สุดการช่วยเหลือดวงจิตดวงวิญญาณเนี่ยช่วยผีนะครับ ได้บุญเยอะสุดครับ รองลงมาก็คือ มนุษย์ร่วมโลกนี่แหละครับคนที่เขาด้อยเขาแย่กว่าเรานะครับ นอกจากนั้นก็ช่วยเหลือ สัตว์ ร่วมโลกสัตว์ร่วมโลกพวก หมูหมาแมวเมออะไรเนี่ยที่พึงเลี้ยง อย่าง ตัวอย่างอย่างคนเลี้ยงแมวเนี่ยคนเลี้ยงแมวเยอะก็จะเห็นนะครับคนที่รักแมวเขาก็รักเขาจริงๆครับ มันไม่ได้ว่า ผิดหรือถูกนะครับ แต่ว่ามันสุขหรือทุกข์มากกว่านะครับ อย่างผมเคยเจอนะครับผมเคยเจอลูกผมอดีตภรรยาผมเขาก็รักแมวบ้าคลั่งแมว เลี้ยงเข้าไป20-30 ตัว นั่นคือเขามีความสุข คนที่ไม่ชอบหรือไม่รับรู้ไม่เรียนรู้ว่า แมวมันเป็นยังไงทำไมเขาถึงรักขนาดนั้น ไม่เข้าใจจริงๆคนพวกนี้เป็นอะไรโง่หรือเปล่า ไปตีความแล้วก็ไปตัดสินเขาไม่ได้เพราะเราไม่ใช่เขานะครับคนที่รักแมวผมไม่รักไม่ได้เกลียดเฉยๆ ถ้าจะเกลียดก็เกลียดแมวขโมยนั่นแหละ นิสัยไม่ดีทำข้าวของแตกพังก็มีบ้างครับ หนังติ๊กยิงก็เลยเนี่ย จับมาดีด นะครับนั่นแหละครับ บางคนเนี่ยผมเห็นนะผมก็รู้สึกได้นะครับว่าเขาติดกรรมนะครับเขาไม่มีความสุขหรอกเขาไม่มีเงินซื้ออาหารเขาต้องรอรับบริจาคเขาไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัว ชีวิตเขาอยู่กับ แมวหรือหมาที่เขาเลี้ยงที่เขาเก็บมาจะจรหรือไม่จรก็นั่นแหละครับ บุญทานได้เท่ากันตรงที่เจตนานะครับแต่ถ้าท่านยังไม่มีความสุขเนี่ย ท่านทำและท่านยิ่งทุกข์เนี่ยทุกข์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ท่านก็ยังทนทำเนี่ยแหละครับเขาเรียกว่าไม่เคารพตัวเองนะครับรู้ว่าเป็นทุกข์ก็ยังทำ สิ่งที่จะได้มันคืออะไรครับมันก็ได้ความทุกข์กลับมามันเห็นชัดมากนะครับ ทำให้พวกหมาพวกแมวนั้น ไม่รู้อีหน่วยเนี่ยติดกรรมไปด้วยว่าเป็นต้นเหตุให้เราเกิดทุกข์นี่ผมไม่ได้ดูถูกหมาแมวไม่ได้ดูถูกคนเลี้ยงแมวรักแมวรักหมานะไม่ใช่นะอย่าไปตีความอะไรมั่วซั่วผมไม่รักไม่เกลียดอะไรนั้นนะถ้า ไม่ได้มีผลกับชีวิตผมอะ ไม่ได้ทำให้ผมเดือดร้อนผมก็ไม่เกลียดผมก็ไม่ยุ่ง ถ้าทำอะไรให้ชีวิตผมดีขึ้นผมทำหมด อ่ะก็ฝากบอกคุณพี่นะครับที่ เกิด วันอังคาร หรือวันไหนก็แล้วแต่นะครับที่ผมคุยด้วย ก็ขอบคุณนะครับพี่ที่ยังเห็นที่ปรึกษา การดูดวงก็เหมือนที่พึ่งทางใจคนส่วนใหญ่ขาดที่พึ่งทางใจทั้งนั้นแหละนะครับลืมนึกถึงเรื่องพวกนี้ที่พึ่งทางใจคือที่ระบายนะครับที่เราจะบอกว่าเราสุขเราทุกข์ยังไง บางทีบางเรื่องเราพูดกับใครไม่ได้ครับหมอดูก็เป็นอาชีพที่ ผมเรียกว่าที่พึ่งทางใจ แต่ผมประกาศใครก็ไม่เข้าใจหรอกที่พึ่งทางใจอะไรของมึงไอ้บ้ามึงหมอดู มึงหมอดูมึงก็คู่กับหมอเดาอะไร กูไม่คู่กับหมอเดา กูคู่กับหมอมั่วว่ากูเป็นคนที่มั่วแล้วฟุกถูก จะได้ชนะ <laughs> ผมเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับก็อย่างที่บอกครับ ปรึกษาหารือกันได้นะครับปรึกษาหารือกันได้บางทีคุณอาจจะเจอช่องทางที่ดีกับชีวิตนะครับอ่ะกลับมาคนที่เกิดวันศุกร์นะครับใบแรกใบแรก สี่ดาบ <coughs> น่าจะจำไม่ผิดคนเกิดพฤหัสก็ได้นะสี่ดาบ สงบนิ่ง สงบนิ่งหรือไม่คุณก็ป่วยอยู่แต่ป่วยไม่มากหรอกเนี่ย ตามด้วยไพ่แมจิเชียนให้ดูใกล้ไพ่ชุดนี้สวยมากนะครับ ราคาไม่ถึง100 บาทด้วย และเป็นอะไรที่มันไม่มีขอบมันก็เลยดู และเขาทำสีเข้มนะสวย Magician ถ้าคุณ Magician ขึ้นมาแล้วศักยภาพในตัวคุณนะเยอะเยอะแยะมากมายล้นเหลือ ปล่อยครับได้เวลาปล่อยของนะครับเนี่ย Chariot เนี่ย ได้เวลาลุยก็ต้องลุยครับ ลุยไม่มีแพ้ด้วยล่ะ Chariot เนี่ย The World นี่ไพ่ดีที่สุดของสำรับอันดับสอง สองไม้เท้า The Hermit ไพ่ฤาษี แจ็คถือดาบ6ดาบ ขอโทษนะครับท่านพ่อพิคเน่ครับ มีไฟนะครับมีไฟกระพริบแป๊บแป๊บแป๊บ อยากอวด <laughs> ตามที่7ถ้วย แล้วก็ คิงดาบนะครับ ไพ่ใหญ่ก็มี Magician Chariot Hermit และ The World 4ใบเนี้ย เป็นไพ่ในด้านบวกทั้งหมดนะครับไพ่ด้านบวกทั้งหมด มันมีทั้งด้านบวกด้านลบแต่ผมมองแล้วดูแล้วมันเป็นด้านบวกด้านดีกับชีวิตคุณนอก จะไม่ดีกับชีวิตคุณมันก็คือเนี่ย สี่ดาบแจ็คดาบแล้วก็คิงดาบ นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยคือคน ตึงเกินไปกับชีวิตมากนะครับตึงเกินไปกับชีวิตมาก ยึดติดกับกฎระเบียบยึดติดกับอะไรบางอย่างจนเป็นนิสัย ทำให้ ขาดความสุขนะครับ คุณดูหน้าใกล้ๆได้เลยว่ามันสุขไหมล่ะ เนี่ย มีตำแหน่งหน้าที่การงานมีหน้าตาทางสังคมอะไรใหญ่โตแต่หาความสุขไม่ได้ แล้วจะมีไปทำไมนะถูกไหมครับ โดยภาพรวมถือว่าดีนะครับคุณที่เกิดวันศุกร์เหมือน ขาขึ้นโชคเข้าข้างคุณแล้วครับ การเงินไม่มีครับไพ่เหรียญ ไม่ใช่ว่าการเงินย่ำแย่ถ้าการเงินย่ำแย่มันก็ต้องมีไพ่ย่ำแย่อะไรแต่นี่มันไม่มีนะครับ <coughs> เงิน หรือรายได้มันก็จะมาจากการทำงานนะเพราะฉะนั้นดูที่เรื่องงานไพ่งานก็มีไพ่2ไม้เท้านะครับ2ไม้เท้าใบเดียว แต่ไพ่ใหญ่เนี่ยเป็นด้านบวกของอาชีพการงานหมดนะครับดูที่ท่านทำอาชีพอะไรนะครับ เกี่ยวกับต่างประเทศต่างชาตินะเกี่ยวกับความสามารถเฉพาะตัวพรสวรรค์มากมายล้นเหลือนี่เนี่ย The Magician เกี่ยวกับความรู้ที่มี ทั้ง ทางโลกและทางธรรมเนี่ยมีหมดเนี่ยไพ่ฤาษีเนี่ยนั่นคือ ความคิดการศึกษาความรู้สติปัญญาเนี่ยไพ่ Chariot นะครับอันนี้ Hermit อันนี้ Hermit อันนี้ Chariot Chariot เป็นไพ่นักรบ นักรบ นักแข่งนะครับ พวกแบบ ไปให้สุดแล้วหยุดที่ เป้าหมาย สิ่งที่ต้องพุ่งชนก็คือเป้าหมาย ประมาณนั้นนะครับ Chariot เนี่ยเป็นไพ่ด้านบวกแล้วก็ไพ่เกี่ยวกันต่างประเทศด้วยการเดินทางต่างประเทศก็ใช่อันนี้ก็ใช่นี่ก็ใช่นะไพ่ The World นี่ The World นี่โคตรต่างประเทศกว่า นะครับ นะครับเนี่ยไพ่ด้านบวกมันคือ ไพ่ของไพ่ใหญ่นะครับเป็นตัวแทนของอาชีพการงานได้เหมือนกันเพราะว่าไพ่ใหญ่มันให้โชคเรื่องการงานตามสถิติของไพ่ยิปซีนะครับ นะครับการงานสองไม้เท้าคือการงานที่เป็นคู่ครับทำกันเป็นคู่เป็นผู้ช่วยเป็นเลขานุการเป็น ประชาสัมพันธ์ เป็น คู่หูคู่ที่ปรึกษาเป็นผู้ร่วมคิดร่วมลงทุนอะไรเงี้ยใช่นะครับแล้วก็ ถือลูกโลกเนี่ยแปลว่านำเข้าส่งออกก็ใช่นะครับอาชีพ นำเข้าส่งออกนะครับ อย่างที่บอกเรื่องการเงินการเงินดีเด่นจากความสามารถเฉพาะตัวของคุณเลยของคุณทุกอย่างเนี่ยไพ่เนี่ย4ใบที่เป็นไพ่ใหญ่เนี่ย ความสามารถเฉพาะตัวของคุณสามารถทำเงินได้มากมายมหาศาลนะครับอยู่ที่ว่า คุณ ได้เวลาปล่อยของแล้วคุณจะปล่อยยังช่วงนี้ต้องปล่อยของนะครับ คือไม่ทำตอนนี้จะทำตอนไหนอะตอนนี้มันทำได้อะมันไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยมันไม่ได้แบบพิกลพิการมันไม่ได้แก่เฒ่า มันครบสมบูรณ์ก็ควรทำตอนนี้ครับ ผัดวันประกันพรุ่งไม่ได้นะครับไม่ได้ไม่ดีครับประกันพรุ่งมันก็ เหมือนที่ท่านเคยเป็นมาผมก็เคยเป็นมาไม่ประสบความสำเร็จอะไร สักอย่างในการผัดวันประกันพรุ่ง คิดแล้วทำเลยคิดแล้วทำเลยคิดแล้วทำเลยเท่านั้นนะครับ มันจะเห็นผลแค่ผลมันจะเป็นด้านบวกมากบวกน้อยแต่เป็นด้านลบค่อนข้างจะยากนะเพราะถ้าเราตั้งใจทำเราสิ่งที่ชอบที่รักนะครับ การเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมีกินมีใช้อุดมสมบูรณ์มีไพ่ The World เนี่ยไม่จนหรอกรับรองได้ ต่อมาเรื่องความรักดูที่ไพ่ถ้วยนะครับมีไพ่ถ้วยอยู่ใบเดียวคือไพ่7ถ้วยนี่ครับ7ถ้วย เสน่ห์แรง ตอนนี้อยู่ในช่วงเสน่ห์แรง เลยมีแมจิเชียนมาด้วยนะเนียนๆเลยอ่ะ พูดเป็นกรไปเลยอ่ะโอ้ยรักนะตัวเอง ใช่หมดแหละ7ถ้วยนี่คือไพ่ อยู่ในช่วงมหาเสน่ห์มือขึ้น มีคนมาจีบมาชอบอะไรเยอะแยะ พ่อหวงอ่ะ พ่อหรือสามี แจ็คดาบ มูทะลุดุดันนะครับใจเย็นและใช้สติใช้ความสามารถเฉพาะตัวหน่อยครับ ใจร้อนยังไม่ได้อะไรนะครับความรัก7ถ้วยบางทีมันก็เจ้าชู้เองนั่นแหละ ชอบเขาเกินหมดหวานเขาหยอดเขาไปทั่วเหมือนกันก็ใช่7ถ้วยอ่ะ หรือมีคนมารุมรักรุมชอบนี่ก็ใช่เพราะ7ถ้วยเลข7เป็นเลขนำโชคของไพ่ยิปซีเพราะนั้น นำโชคเรื่องความรักให้ท่านนำโชคเรื่องการทำมาค้าขายเกี่ยวกับความสวยความงามเครื่องประดงปึงประดับกิฟชงกิฟช็อปเนี่ย7ถ้วยทำได้หมดแล้วก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีคือคุณไม่มีคนเกลียดอะตอนเนี้ย มีแต่คุณจะทำให้ใครเขาเกลียดเองหรือเปล่า อย่างที่ผมบอกอะชีวิต ห้าวหาญเกินไปแต่ผิดเวลาผิดจังหวะมันก็มีแต่เสียนะครับเนี่ยตึงเงินไปไม่รู้จักลดไม่ต้องหย่อนสักวันสติขาดปึงเอามาพึกเอาพาดกินนะจะบอกให้ นะครับ ความรักมีไพ่ The World อยู่ถือว่าดีมากแล้วก็ ถ้าใครที่เพิ่งจะคบหรือเพิ่งจะคุยนะครับก็มีไพ่ Magician บอกไว้ว่าไอ้เรื่องความรักของ Magician มันจะเป็นแบบ ไม่ยึดติด เนี่ยยึดติดแล้วเป็นทุกข์ยึดติดมากทุกข์เพราะฉะนั้นไม่ยึดติดหมายถึงว่า เวลาคุณมีแฟนอ่ะหรือคุณชอบใครสักคนในยุคนี้พศนี้ไม่เหมือนยุคผมยุคผมต้องเขียนจดหมาย <laughs> นึกถึงแล้วมีความสุขจริง เขียนจดหมายเอาตอนนี้ไม่ได้แล้วคุยกัน เธอต้องโทรหาฉันทุก ก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็นเธอต้องก่อนกลับบ้านต้องก่อนนอนเนี่ยครับเขาเรียกว่ามันมีกฎในความรักเพราะนั้นมันมีกฎ ถ้ามันรักมันชอบกันแรกๆใหม่ๆมันคงไม่มีอะไรหรอกก็คงจะได้สิจ๊ะได้สิครับอะไรได้ แต่อยู่ภายนานแล้วมันอาจเพราะนั้น ความรักเป็นแมจิเชียนนั่นคือแบบเพื่อนไม่ยึดติดต้องปล่อยวาง คนทุกคนมีมุมเป็นของตัวเองมีทุกข์มีสุข มียินดีมี เสียใจ มีดีใจ มีหมดทุกอย่าง และคุณก็ต้องมีความเป็นส่วนตัวนะครับทุกคนเพราะฉะนั้น ชีวิตคู่ ใช้ชีวิตร่วมกันนะจริง แต่ จะให้เสียความส่วนตัวคงไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องปรับเข้าหากันความรักถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับปัญหาอะไรมากมายที่เป็นอยู่นะเดี๋ยวมันค่อยๆเป็นจะคลี่คลายไปเองจากไพ่6ดาบนะครับ <coughs> ต่อมาก็เรื่องสุขภาพนะครับเกี่ยวกับระบบน้ำทางเดินหายใจเกี่ยวกับหลังกระดูก นะครับข้อเข่าอะไรได้เนี่ยตัวเนี้ยตัวมากจะเป็นปวดหลงปวดหลังปวดไม่มีสาเหตุเนี่ย ทางธรรมะก็ถือว่า ผีมาเกาะมาขอส่วนบุญผีก็คือดวงจิตดวงวิญญาณผีก็คือผีคือเจ้ากรรมนายเวรนั่นแหละประมาณนั้น นะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับส่วนมากเนี่ยมีขึ้นชาริออตคิงดาบแจ็คดาบเนี่ย สุขภาพแข็งแรงแน่ๆนะครับ ถ้าไม่แข็งแรงก็เรื่องสุขภาพจิตแล้วครับสุขภาพจิตก็เนี่ยไพ่สีนะครับ มัวแต่คิดทบทวนปงไปปงมาจบการจบเห ไม่ทันชาวบ้านเขาจะมัวแต่คิดแต่ปงแต่บางทีการที่การ เรามาคุยกับตัวเองบ้างอยู่กับตัวเองบ้างนะครับ มันก็จะทำให้เรารู้นะครับว่าเราชีวิตเรามีไว้เพื่ออะไรมีค่าหรือไม่มีค่า ควรทำต่อควรเดินหน้าหรือควรหยุด หันไปมองคนในครอบครัวบ้างไหม ยังมีใครให้คิดถึงอยู่บ้างหรือเปล่า นะครับ ก็ยังดี ดีกว่าไม่มีใครคิดถึงเราเลย ถ้าเราไม่มีใครคิดถึงนี่ต้องพิจารณาตัวเองมากๆแล้วนะ คือเป็นคนประเภทไหนมันไม่ได้ใส่ใจอะไรชาวบ้าน มากไปหรือเปล่าบางทีอ่ะ เหตุการณ์มันนำพา มันดิ้นรน ความดิ้นรนที่จะ ต้องกินต้องใช้ต้องอยู่ต้องต่อสู้ต้องแข่งขันนะการดิ้นรนนำมาซึ่ง ความเห็นแก่ตัว ดิ้นรน มันสั่งสอนคนให้เป็นเห็นแก่ตัวโดยที่คนตัวเองบางทีก็ไม่รู้ตัวนะครับรักตัวเองมากๆรักตัวเองให้เยอะ รักคนที่เรารักดูแลคนที่เรารักและรักเราให้ดีด้วยนะครับณโอกาสนี้ก็ขอให้ทุกท่าน ประสบความสุขความเจริญมีโชคลาภเดินทางปลอดภัยไปไหนมาไหน นะครับขอให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชี้นำทางนะครับเดินทางปลอดภัยคิดอะไรขอให้ได้สมความปรารถนามีสติปัญญาดี นะครับ สวัสดีท่านที่เข้ามาชมใหม่สวัสดีท่านที่ชมอยู่แล้วและชมเก่าแล้ว ย้อนกลับ return กลับมาชมผมขอบพระคุณมากนะครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับมันมีผลต่อการ เปิด ช่องทางให้คนเห็นนะครับดูไพ่สวยๆอย่างเงี้ย ดูดวงกับผมมาชีวิตดีทุกคนนะครับเชื่อสิเชื่อสิ่งยิปซีชีวิตดีทุกคนครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ